สวัสดีค่ะ ทุกคนมื้อนี้ช่องมันหน่อยซ้อยลึกกะออกมาทงเนาะค่ะเนาะออกมาทงหน้าค่ะ กับสร้างคิดค่ะพี่น้อง สร้างคิดเพิ่น ออกมาเฮ็ดกันสาดค่ะก็เลยมารีวิวกันสาดเนาะค่ะ กันสาดนี่ สร้างคิดกะเฮ็ดเองเด้อจ้า ใส่งบประมาณอยู่ 12,000ค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะค่ะ สวัสดีค่ะสร้างคิด
ครับ
พาพี่น้องมารีวิว กันสาด
เนี่ย
ให้ชมให้เบิ่งค่ะสร้างคิด
โอ้เห็ด
หายไปจากรถไถหน่อยก็มาเฮ็ดเมาะๆแม่ๆอยู่ปลายหน้านี่ล่ะ
ครับเฮ็ดแล้วมัน เฮ็ดแล้วกับฝนตกใส่พอดี
เออ
ฝนตกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
เออ
เฮ็ดแล้วกับฝนตกพอดีเลย
เจ้าหนีจากรถไถหน่อยมาเฮ็ดกันสาด
โอ้ยสารพัดสั่งนะ
ใส่บอกให้ฟังแหน่ไปจั่งใดมาจั่งใด งบ12,000
นี่งบ12,000ครับก็ได้นี่ละ นี่ละเสา นี่ก็เล็ก
เด็กหยัง
เสาหน้าสาม
เออ สามต้น
ต้น กว้างกัน ความยาวอะไรนี่ โอ้ยเฮ็ดบ่เคยเฮ็ดเฮียนนะครับก็เฮ็ด
เออ
จ้างหลายก็บ่ไหวค่าแรงแพงกว่าค่าสร้างเขาว่า
ประหยัดงบว่าติ
กว้าง3 เมตร 50
กว้าง3 เมตร 50
แต่กว้างซ้ำโตนี่แหละครับโตเถียงที่ผมเฮ็ดเอานี่ละ นี่ละ2 เมตร 60
2 เมตร 60
ครับ
นะ หลังคาเขาใส่อิหยัง
ใส่หลังคาไม่ค่อยคิด
ไม่ช่อนทิศ
ครับ เอาเฮ็ดเอาผู้เดียวเนาะก็เฮ็ดได้ นี่ละ สูงก็ได้นี่ สูง2 เมตร 80นี่
สูง2 เมตร 80
ครับ
อืม
ใส่ นี่นะใส่ เล็กตัวนี้ก็ จะผมเขาเอิ้นยังบุกผมเอิ้นบ่เป็นดอกหน้าสาม
อืม
3 คูณ 2ก็ใส่แปรนิ้วหนึ่ง 1 คูณ 2
อืม
ครับจักเขาเอิ้นเอียงบุกผมเอิ้นบ่เป็นดอก พี่ได้เห็นเป็นแต่บ่รู้ว่าเขาเอิ้นจังได
ชนิดของเหล็ก
<laughs> บ่ ตามภาษาสร้างเขานะ
เออ
ที่เขาเอิ้นอีหยังเลยจักก็ดีกูจักตะครอบแล้วเนี่ย
อืม
นี่จะเขาเอิ้นแปะ แปะนี่จะเขาเอิ้นอิหยังจักจัวเรียกใส่ยั่วบุ
อืม
บ่รู้
ว่าแต่เฮ็ดเป็นว่าแต่
เฮ็ดเป็นแต่ว่าบ่จักคือ เอิ้นภาษาสร้างบ่ถูกบ่อยากเว้าเดี๋ยวยันเว้าผิด
อืม นั่นว่าผิด
ครับนี่ก็ต่อนี่ละ ว่าของเก่ามันตกนี่เนาะ ตอนนี้นี่ตอนเฮ็ดที่แรกเนี่ยมันสั่นนี่
อืม
สั่นตกนี่ นี่ละ วันนี้เวลาฝนมามันสาด
ค่ะ
ฝนมามันสาดมันสาดต่อข้างในพี่
จ้า
ครับ สาดต่อข้างในพี่
อืม
อยากเบิด
ค่ะ
เลยมาเฮ็ดต่อนี่นะครับ
อืม
นี่ก็ เนี่ยกันสาดไล่คาง แผ่นใสก็ อันนี้แค่ละ200เม็ดยี่
อืม
ซื้ออยู่ไทยวัสดุ
นะ
ปิดฮอดพี่แล้วก็
อืม
กันคนสาด
ลองถ่ายไล่ข้างลองเบิ่งมันค่อยงาม
ครับเฮ็ดเองล่ะเฮ็ดบ่เก่งหรอกแต่ว่าเฮ็ดได้
อ่า
จ้างสร้างกับแพง ก็เฮ็ดเอา เฮ็ดเอาค่อยอันนี้เฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอาล่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้องหลังคางบ12,000ค่ะ
12,000พี่น้อง รวมไฟทั้งคาแรง
ทั้งไฟทั้งค่าแรง
ไฟกัน200อันนั้นเพียงปั้นเอาดอก เพียงปั้นไฟปั้นเฮ็ดเอาบ่ทันมีไฟฟ้า นี่ก็สีแดงมาตัด สีแดงมาตัดแล้วมันงามเลย มันจะเป็นแนวเดียวกันมา มันเป็นแถบสีแดง แถบแดงหุ่น อ้อมไปมันสิอ้อมบ้านเลย
อืม
มันสิตัดมันสิงาม
เอามื้อนี้ก็พาทุกคนเนาะ FC สร้างคิดรถไถน้อยมาชม กันสาดค่ะกันสาดของ บ้านน้อยซอยลึกนี่นะคะมื้อนี้ก็ออกมาทงเนาะค่ะ ออกมาเล่นทงค่ะบ่ได้อยู่ร้านค่ะเนาะจ้ะ นี่ก็ปลูกมันค่ะ ปลูกมัน เอาคลิปนี้ก็ เท่านี้ตัวเนาะสังเกตเนาะ
ครับ
ค่ะ ไอประตูพับเขาก็รีวิวแล้ว ได้500กว่าวิว <laughs> ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ เข้ามาเบิงกันสาดสังคิดเฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะด้วยงบประมาณ12,000
2,000
ก็ห่างหายหน้าหายตาไป ด่วนกะว่างๆค่อยเฮ็ดรถไถเนาะจ้ะเอาคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ นะคะ ขอบคุณทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ